ซึ่งคำถามที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคนแล้วเงินเฟ้อที่ลาวเนี่ยมาจากไหนครับทำไมมันถึงมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกได้ขนาดนั้นทำไมมันถึงมากกว่าประเทศไทยได้แบบห้าเท่าหกเท่าขนาดนี้นะครับ
กับสวัสดีสบายดี พี พี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง บี บ่าวลาวคนหนองบัวพี่น้อง เอามื้อนี้เฮาสิ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะอีกเรื่องนึงที่ลาวถือว่าเป็นวิกฤตในตอนนี้เนาะก็คือเรื่องเงินเฟ้อเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุพี่น้องเนาะ สาเหตุที่ว่าเงินกีบเฟ้อสูงเฟ้อหนักเนาะ มันมีต้นตอมาอย่างที่เนาะคือบ่าวลาวได้พังแล้วคือ คนเพิ่นเว้าเนาะเนาะเป็นสื่อทางไทยเพิ่นเว้าวิเคราะห์แล้วถือกันทุกข้อเลยถือว่า แต่เพราะสาเหตุนี้เนาะที่ว่าเฮ็ดให้เงินลาวเฟ้อสูงขึ้นเนาะ นับมื้อขึ้นขึ้นทุกวันทุกวันนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดให้เนี่ยนี่มันถึงขั้นวิกฤตแล้วเนาะใกล้จะแบบว่า ถังแตกเลยแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเนาะไปเบิ่งรายละเอียดนำกันก่อนพี่น้องแล้วก็สิมาเว้า รายละเอียดตามหลังอีกเนาะเทื่อหนึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะก่อนอื่นไปก็ขอขอบคุณเนาะคลิปต้นฉบับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ
อีกหนึ่งประเทศที่กำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจแบบหนักหน่วงมากๆเลยนะครับนั่นก็คือสปป.ลาวเพื่อนบ้านเรานั่นเองครับ ถามว่าหนักขนาดไหนใช่ไหมครับค่าเงินกีบถ้าเทียบก่อนช่วงโควิดนะครับอ่อนค่าลงมาแล้วมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นกับสปป.ลาวหาคำตอบได้ที่ Think Business ครับ ถ้าเกิดอยากจะพาเพื่อนๆย้อนอดีตไปสักเล็กน้อยก่อนช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดที่ลำบากกันไปทั้งโลกนะครับเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าเงิน หนึ่งหมื่น กีบเนี่ยแลกได้ หนึ่งดอลลาร์นะครับแต่ว่าจากข้อมูลล่าสุดเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับเราจะต้องใช้สูงถึง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กีบนะครับถึงจะแลกได้ หนึ่ง ดอลลาร์ครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูแนวโน้มของค่าเงินหรือดูจากเศรษฐกิจต่างๆดูจากกราฟต่างๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มค่าเงินกีบเนี่ยยังอ่อนค่าแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยครับตัวเลขหนึ่งนะครับที่มีปัญหามากที่สปป.ลาวเลยครับนั่นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนั่นเองครับคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้ยินช่วงตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่าเงินเฟ้อสูงทั่วโลกเกิดสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ supply chain ทั่วโลกขาดพอ supply chain ทั่วโลกขาดทำให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นพอต้นทุนในการผลิตเพิ่มสูงขึ้นมันก็เลยทำให้สินค้าทั่วโลกราคาแพงขึ้นนั่นเองครับแล้วประเทศลาวเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการนำเข้าเยอะนะครับพอราคาสินค้าทั่วโลกแพงมันก็เลยส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อในประเทศลาวเองเนี่ยนะครับพุ่งสูงมากๆนะครับอย่างข้อมูลในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยสูงถึง สี่สิ สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับอเมริกาอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่าการสูงระดับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับแล้วถึงแม้ว่าตัวเลขเดือนล่าสุดเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสามเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมาเหลือแถวๆประมาณ ยี่สิบ นะครับแต่ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะว่าไอ้ตัวเลขที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปัญหาเงินเฟ้อของเราเบาลงนะครับตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยจะเป็น year on year หรือว่า วาย โอ วาย นะครับที่เราเรียกกันเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบเดือนนี้ของปีนี้เปรียบเทียบกับเดือนที่แล้วถูกไหมครับไอตอนเดือนกุมภาที่มันสูงระดับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นการเทียบฐานที่ต่ำก่อนจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อหรือก่อนวิกฤตสงครามยูเครนรัสเซียขึ้นมานะครับแต่ว่าไอตัว ยี่สิบ เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบกับฐานที่สูงแล้วของเดือน เจ็ด ปีที่แล้วนะครับดังนั้นแม้ตัวเลขเงินเฟ้อจะปรับตัวลดลงแต่เท่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปัญหาเงินเฟ้อในประเทศลาวเนี่ยครับยังไม่ได้เบาลงอย่างที่ตัวเลขมันบอกเลยครับซึ่งพอเงินเฟ้อยิ่งสูงนะครับมันก็จะยิ่งทำให้ค่าเงินอ่อนค่านั่นเองครับถ้าให้เพื่อนๆเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยเอาง่ายๆว่าถ้าเงินเฟ้อระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดังนั้นหมายความว่าถ้าทุกคนถือเงินกีบไว้หนึ่งปีนะครับทุกเงินกีบในมือของทุกคนเนี่ยจะมีมูลค่าลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจากเดิมที่เคยซื้อของได้หนึ่งร้อยชิ้นนะครับจะซื้อได้แค่สี่สิบชิ้นเท่านั้นเองเมื่อเปรียบเทียบกับอีกค่าสกุลเงินหนึ่งที่เงินเฟ้ออาจจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยซื้อได้หนึ่งร้อยชิ้นถ้าไปถือสกุลเงินอันเนี้ยจะถือได้เก้าสิบห้าชิ้นนี่ครับถ้าถามเพื่อนๆยังอยากถือกีบหรือถืออีกสกุลเงินหนึ่งมากกว่าครับ แน่นอนครับว่าทุกคนก็เห็นภาพนี้เหมือนกันทุกคนก็เลยเทขายกีบแล้วไปถือสกุลเงินอื่นๆที่ไม่ใช่สกุลเงินกีบนั่นเองครับมันก็เลยเป็นแรงเทขายไปเรื่อยๆเลยทำให้เงินกีบยิ่งอ่อนค่าในช่วงที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งคำถามที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคนแล้วเงินเฟ้อที่ลาวเนี่ยมาจากไหนครับทำไมมันถึงมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกได้ขนาดนั้นทำไมมันถึงมากกว่าประเทศไทยได้แบบห้าเท่าหกเท่าขนาดนี้นะครับเรื่องนี้มีคำตอบแน่นอนครับซึ่งจุดเริ่มต้นของปัญหาค่าเงินกีบตอนนี้มันเกิดมาจากการที่ขาดดุลการค้าและบริการมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานพอสมควรเลยครับซึ่งไอ้การขาดดุลทั้งการค้าและบริการอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะสะท้อนออกมาให้เห็นว่าประเทศลาวนะครับมีการนำเข้ามากกว่าส่งออกมาแบบต่อเนื่องเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็เหมือนกับคนที่ใช้เงินมือเติบนั่นแหละครับหาเงินได้น้อยแต่ขยันนำเข้าขยันใช้จ่ายเงินมากๆเลยนะครับซึ่งจากข้อมูลตอนนี้นะครับประเทศลาวเนี่ยก็มีการขาดดุลการค้าและบริการเนี่ยสูงถึง สามแสน ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับแล้วเวลาที่เรานำเข้าสินค้าและบริการเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นแรงเทขายเงินกีบไปอีกในตัวนั่นเองครับเพราะว่าเวลาที่เราสมมติว่าเราอยากจะไปซื้อน้ำมันที่ต่างประเทศถูกไหมครับตลาดน้ำมันในต่างประเทศเนี่ยเขาจะซื้อขายเป็นดอลลาร์กันแล้วประเทศลาวถือกีบอยู่ใช่ไหมครับถ้าอยากจะซื้อน้ำมันก็ต้องเทขายกีบเพื่อแลกดอลลาร์ดังนั้นหมายความว่ายิ่งนำเข้ามากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นแรงเทขายกีบมากขึ้นเท่านั้นก็จะยิ่งเป็นแรงกดดันทำให้ค่าเงินกีบอ่อนตัวนั่นเองครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับว่าประเทศลาวเนี่ยมีการขาดดุลการค้าไปแล้วมากกว่า สามแสน ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งไอ้ทุนสำรองระหว่างประเทศที่ขาดดุลไปมากเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ ถ้าอยากให้ทุกคนเห็นภาพมันก็เปรียบเสมือนคนคนหนึ่งที่ทุนสำรองเนี่ยเป็นเหมือนกับเงินในกระเป๋าเงินของเรานะครับพอมันขาดดุลไปมากเรื่อยๆเงินในกระเป๋ายิ่งน้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเรามีเรื่องฉุกเฉินมีเรื่องอะไรที่ต้องไปบริหารจัดการเนี่ยมันก็จะตึงมือมากขึ้นขาดมือมากขึ้นถูกไหมครับและทีนี้เนี่ยเวลาประเทศเรามีเงินในกระเป๋าน้อยลงมีทุนสำรองน้อยลงเนี่ยเวลาจะไปแทรกแซงค่าเงินเวลาจะไปนำเข้าส่งออกสินค้าหรือว่ามีวิกฤตหรือมีอะไรต่างๆที่จะต้องใช้เงินในการเข้าไปรักษาเหตุการณ์หรือว่าช่วยเหลือวิกฤตนั้นเนี่ยก็จะสามารถทำได้น้อยลงดังนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับพอขาดดุลมาลักษณะนี้ ประเทศลาวเลยไม่สามารถแทรกแซงค่าเงินกีบให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือว่าให้มันค่อยๆลงและเศรษฐกิจสามารถปรับตัวได้ทันได้เลยนะครับนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนั่นเองครับซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่เลยครับว่ายิ่งนำเข้ามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ปัญหาค่าเงินยิ่งอ่อนลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วปัญหาหนึ่งที่มันทำให้ประเทศเรายังต้องนำเข้ามาเรื่อยแบบหยุดไม่ได้นะครับนั่นก็เพราะว่า สินค้านำเข้าหลักของเขาคือหนึ่งน้ำมันนะครับสองคืออาหารนั่นเองครับซึ่งสองสินค้าเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าจำเป็นนะครับน้ำมันเป็นเหมือนหลอดเลือดที่ขับเคลื่อนประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการใช้พลังงานต่างๆในประเทศเนี่ยก็จะใช้น้ำมันเป็นหลักนะครับไม่ว่าผลิตกระแสไฟฟ้าก็ต้องใช้น้ำมันนะครับรวมถึงอาหารอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ดังนั้นประเทศลาวเหมือนกับไม่มีทางเลือกเลยครับณเวลานี้ว่ารู้แหละว่าการนำเข้าเนี่ยมันจะทำให้ค่าเงินอ่อนค่านะครับแต่ก็ไม่สามารถหยุดนำเข้าได้นั่นเองครับและทีนี้ครับพอนำเข้าแบบไม่พักแต่ว่าเงินในกระเป๋าหรือว่ารายได้อีกข้างหนึ่งที่มันจะต้องหามาเนี่ยมันไม่สามารถหาได้ตามแผนหนึ่งในวิธีในการแก้ปัญหาที่คลาสสิกที่สุดและใช้กันทั่วโลกเลยนะครับนั่นก็คือการก่อหนี้เพิ่มหรือการกู้เงินมานำเข้านั่นเองครับทีนี้ครับโดยปกติที่เวลารัฐบาลกู้เนี่ยครับมันก็จะกู้ด้วยการออกพันธบัตรต่างๆถูกไหมครับอย่างเคสของประเทศลาวเนี่ยครับประเทศที่มาปล่อยกู้ให้กับลาวเยอะมากในช่วงที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือจีนของเรานั่นเองเนี่ยแหละครับแต่ว่าพอลาวเนี่ยมีการนำเข้าแบบต่อเนื่องรายได้ไม่เข้าเป้าอย่างที่คิดทำให้ลาวเนี่ยครับเกิดปัญหาอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือการ default หนี้หรือว่าผิดนัดชำระหนี้นั่นเองครับซึ่งปัญหาระดับประเทศเลยนะครับว่าถ้าเกิดมีการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับมันก็จะยิ่งทำให้ทั้งประเทศเนี่ยมีความน่าเชื่อถือที่ลดลงครับถ้าเราไปดู credit rating ที่ต่างประเทศเขาใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็น Moody ไม่ว่าจะเป็น Fitch Rating ต่างๆนะครับที่ใช้กันเนี่ยอย่าง Moody นะครับมีการปรับอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศลาวนะครับลงมาอยู่ที่ระดับ ซี เอ เอ สาม ถ้าเกิดถามว่า ซี เอ เอ สาม แย่ขนาดไหนนะครับก็คือเกือบแย่ที่สุดของตาราง credit rating ที่เกิดขึ้นเลยครับแล้วเวลาถูกปรับอันดับความน่าเชื่อถือนะครับมันจะทำให้ต้นทุนในการกู้เงินของประเทศลาวเนี่ยครับยิ่งสูงขึ้นจากเดิมสมมุตินะครับว่าเคยกู้เนี่ยจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอ credit rating ถูกปรับให้ต่ำลงนะครับมันก็หมายความว่าประเทศลาวมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็จะต้องการ risk premium หรือว่าดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้น ในช่วงที่ผ่านมานะครับจากลาวสมมติว่าเคยจ่ายดอกเบี้ยที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปัจจุบันตอนนี้อาจจะต้องจ่ายสูงถึง ยี่สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะยิ่งเป็นต้นทุนแฝงให้กับการกู้เงินเวลาที่ลาวมากู้เงินอีกนะครับแล้วปัญหาก็จะยิ่งเข้มข้นยิ่งซ้ำซ้อนเข้าไปมากขึ้นนะครับเพราะว่าแหล่งกู้เงินของลาวเนี่ยเขากู้เงินในประเทศไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเวลากู้เงินของลาวเนี่ยเขาจะต้องไปกู้เงินจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับสมมุตินะครับว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กีบเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ถูกไหมครับถ้าเราอยากกู้สักหนึ่งล้านดอลลาร์เราก็ต้องเตรียมเงินไว้ หนึ่งหมื่น ล้านกีบถูกไหมครับดังนั้นเราก็ หนึ่งหมื่น ล้านกีบนะครับไปแลกหนึ่งล้านดอลลาร์กลับมาใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ปั๊บปั๊บปั๊บถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยครับเวลาจะคืนหนี้อย่างที่เราทราบกันใช่ไหมครับว่าค่าเงินกีบอ่อนตัวลงนะครับจากข้อมูลล่าสุดก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน กีบอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์เราจะต้องคืนเงินเขาเป็นรูปเงินดอลลาร์ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยจากเดิมที่กู้เงินเราใช้แค่ หนึ่งหมื่น ล้านกีบถูกไหมครับแต่เวลาจะคืนเงินเขาเนี่ยเราต้องใช้เงินสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านกีบหรือว่าสูงขึ้นแบบสองเท่าเลยนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะต้องยิ่งกู้เงินมากขึ้นไปอีกเพื่อนำเงินมาคืนหนี้เก่าๆนั่นเองครับแต่ว่าถ้าใครได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าลาวเองก็ไม่ไหวไม่สามารถจ่ายหนี้คืนจีนได้นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆจินตนาการว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่เรากู้เงินแล้วเราไม่สามารถจ่ายหนี้คืนเขาได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการบังคับขายสินทรัพย์ในมือแล้วนำเงินไปคืนถูกไหมครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาจีนเองเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ลาวไม่สามารถคืนเงินได้จีนเองก็เลยบังคับขายทรัพย์และยึดสินทรัพย์ของประเทศลาวนั่นเองครับซึ่งสินทรัพย์หลักนะครับที่ถูกเปลี่ยนมือจากลาวเป็นจีนเนี่ยก็คืออำนาจในการควบคุมโครงข่ายโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ของประเทศนะครับที่ถือว่าเป็นรายได้หลักของลาวเลยนะครับเรียกว่าเคสนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยได้ซื้อของในราคา discount ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับและทีนี้นะครับปัญหาเรื่องของวิกฤตการเงินของลาวนอกจากเงินเฟ้อที่สูงแล้วและกู้หนี้อย่างมหาศาลเนี่ยเลยทำให้ตอนนี้ครับมันไม่มีใครอยากถือค่าเงินกีบใครๆก็อยากจะเทขายเพราะรู้ว่าแนวโน้มค่าเงินของลาวเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับบังเอิญว่าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปที่ประเทศลาวมาเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับใช้คำว่าพี่ๆน้องๆคนชาวลาวเนี่ยแหละครับถามถึงปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างณปัจจุบันตอนนี้นะครับสิ่งที่น่าตกใจแล้วหลายๆท่านอาจจะไม่นึกถึงเลยนะครับนั่นคือต้นทุนในการแลกเงินของคนลาวเนี่ยตอนนี้สูงมากๆนะครับคนลาวเองเขาก็รู้นะครับว่าถือค่าเงินกีบต่อไปเนี่ยมันก็จะยิ่งอ่อนค่าลงอ่อนค่าลงดังนั้นพอคนลาวเริ่มหาเงินกีบเข้ามาในกระเป๋าแล้วเขาก็พยายามหาทางแลกหรือเปลี่ยนไปเป็นสกุลเงินอื่นไปเป็นสินทรัพย์อื่นๆนะครับทีนี้พอหลายๆคนพยายามแลกพยายามอยากจะเปลี่ยนเนี่ยครับมันก็เลยยิ่งเกิดแรงเทขายทำให้ค่าเงินกีบอ่อนค่านะครับถึงแม้ว่าตัวเลขค่าเงินแลกเงินเนี่ยครับที่ตอนช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยเอ่อมันจะประกาศไว้ที่ประมาณสักหนึ่งบาทเนี่ยครับแลกได้ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบกีบถูกไหมครับแต่ว่าเวลาแบบไปแลกจริงๆต้องใช้สูงเกือบๆประมาณหกร้อยกีบนะครับถึงจะแลกได้หนึ่งบาท ซึ่งตรงนี้เป็นต้นทุนแฝงในการทำธุรกรรมของเขามากๆเลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะต้องจ่ายมากขึ้นก็จะยิ่งเป็นต้นทุนแบกให้กับประชาชนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นต้นทุนแฝงที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในตัวเลขต้องจากไปอยู่ที่ประเทศลาวจริงๆนะครับซึ่งคนลาวเองหรือพี่น้องชาวลาวเองเขาก็บ่นเหมือนกันนะครับว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยถือว่าหนักกับประเทศเขามากๆนะครับและเรื่องปัญหาเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับ กระทบกับพี่น้องชาวลาวมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเขาเนี่ยก็คือถ้าเกิดจบปริญญาตรีทำงานโดยทั่วไปอ่ะโดยสตาร์ทนะครับก็จะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณสักสองล้านกีบต่อเดือนนะครับถ้าตีเป็นเงินบาทให้เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับแต่ว่าน้ำมันที่นู่นลิตรละ ห้าสิบหกสิบ บาทข้าวจานหนึ่งพอๆกับบ้านเรานะครับค่าไฟ unit หนึ่งน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทณปัจจุบันตอนนี้ครับดังนั้นพอเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในประเทศของเขากับรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมบอกตรงเลยนะครับว่าตอนนี้พี่น้องชาวลาวลำบากมากจริงๆกับวิกฤตทางการเงินที่เกิดขึ้นณปัจจุบันตอนนี้ครับซึ่งถ้าเกิดเรามองประเทศลาวตอนนี้นะครับเขาก็จะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ถังแตกมากๆแล้วก็ไม่สามารถหารายได้ได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นพอเขาถังแตกมากๆหารายได้ไม่เข้าแบบนี้แต่ว่ารายจ่ายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทั้งจากค่าเงินที่อ่อนค่าแล้วต้องนำเข้าเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเรียนกับทุกท่านตามตรงเลยครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคสของลาวเคสนี้ครับจะจบลงแบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดย้อนอดีตไปดูจากวิกฤตทางการเงินของประเทศอื่นที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะต้องมีประเทศหนึ่งหรือมีกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆเข้ามาอุ้มกิจการต่างๆนะครับเพื่ออัดฉีดเงินเข้ามาแล้วทำให้ประเทศฟื้นคืนกลับมาได้มีการลงทุนทำให้รายได้ที่เคยขาดหายสามารถกลับมาได้ตามเป้านะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเมื่อไหร่จะมีการเข้ามาอุ้มแล้วเมื่อไหร่แล้วไอ้แผนในการปรับปรุงแผนในการบูรณาการประเทศเพื่อให้รายได้กลับมาแล้วรักษารายจ่ายให้มันแบบคงที่ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้ารายได้ยังต่ำกว่ารายจ่ายอยู่เสมอนะครับเขาก็จะต้องกู้ไปเรื่อยแล้วมันก็จะเป็นลูปนรกที่สำหรับใครที่เคยมีปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องของหนี้สินเนี่ยก็จะทราบดีเลยนะครับว่ามันออกจากลูปเนี่ยค่อนข้างยากนอกจากจะมีเงินจากภายนอกเข้ามาช่วยนั่นเองครับทีนี้ครับก็ต้องไปลุ้นกันแล้วครับว่าสิ่งที่ลาวกู้เงินเพื่อมาลงทุนทำโรงไฟฟ้าทำสาธารณูปโภคทำโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันจะสามารถ return กลับมาได้อย่างที่เขาคิดหรือเปล่านะครับรวมถึงอีกหนึ่งปัญหาที่เป็นปัญหาของประเทศลาวมากๆเลยก็คือกลุ่มคนที่ให้ลาวกู้นั่นเองครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้าโควิดเนี่ยจริงๆแล้วอันดับ credit rating เนี่ยมันไม่ได้ต่ำขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไป Moody เองมีการปรับ credit rating ลงมาอยู่แบบระดับเกือบต่ำสุดแบบนี้เนี่ยแหล่งเงินทุนก็จะเริ่มจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนที่อยากให้กู้ก็จะน้อยลงมากขึ้นเพราะเขารู้นะครับว่าการปล่อยกู้ครั้งนี้มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงแล้วอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยพอมัน mismatch กันนะครับลาวเองก็จะหาเงินกู้ไม่ได้นั่นเองครับและทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะหาเงินกู้เขาก็เหมือนกับคนเราอะครับกู้ในระบบไม่ได้เขาก็ต้องไปหาเงินกู้นอกระบบถูกไหมครับดังนั้นต้นทุนในการกู้เงินของเราก็จะยิ่งสูงมากขึ้นนั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปัญหาของประเทศลาวที่ทำให้ค่าเงินกีบในช่วงหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตกลงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับวิกฤตลาวที่เกิดขึ้นบ้างครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสไปเที่ยวลาวไปเจออะไรเจออะไรที่มันแบบ insight insight สนุกสนุกอยากให้คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวทางการเงินหรือว่าเรื่องราววิกฤตทางการเงินของประเทศไหนที่ไหนอีกจริงๆคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กด Subscribe Think Up Plus ไว้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้กับทุกท่านฟังอีกแน่นอนครับ
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปรายละเอียดเบื้องต้นเนาะก็จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือรายละเอียดที่ ทางสื่อของประเทศไทยที่เพิ่นวิเคราะห์ที่เพิ่นออกมาเว้าเกี่ยวกับรายละเอียดเนาะเกี่ยวกับเศรษฐกิจในลาวและการเงินในลาวถือว่า ถูกทุกข้อนะแล้วบ่บ่มีข้อใดที่ว่ามันบ่เป๊ะบ่ปังบ่ถูกตามที่เพิ่นวิเคราะห์เนาะคือรายละเอียดที่เพิ่นวิเคราะห์มาคือ ถูกหมดทุกข้อเลยเนาะคือที่รู้กันส่วนนี้ก็คือมันวิกฤตแรงพี่น้องเนาะแต่สาเหตุที่ว่าเงินลาวเฟ้อนั้นมันก็เกิดจากการขาดดุลของประเทศลาวนี่เองเนาะพี่น้องเนาะถือว่าขาดดุลสูงมหาศาลระดับที่ว่า สูงแรงนะ คือสูงสุด สามแสนกว่าล้านพู้นแหละพี่น้อง ของดอลลาร์สหรัฐเนาะพี่น้องถือว่าสูงเนาะที่เพิ่นขาดดุลในตอนนี้แล้วก็ คือสินค้านี่ก็ นำเข้าก็เป็นจำพวกน้ำมันเนาะและนำเข้านี่ที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะถ้าเราบ่บ่นำเข้านี่ก็มันก็ ก็ มันต้องแบบมันต้องขาดแคลนนะพี่น้องมันก็ต้องขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางที่ดีบ่ได้ แล้วมันก็ต้องติดแอกแต่ว่าหรือว่าติดให้แย่ลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วจำเป็นเนาะหลังจากที่ว่าเงินมันขาดดุลอยู่แล้วเนาะแต่แก้ปัญหาคือก็ต้องจำเป็นต้อง อ่านำเข้าอีกคือเก่า เนาะและการขาดดุลคือขาดดุลสูงญ้อนที่ว่า ก็ญ้อนสาเหตุเนาะที่ว่าเงินลาวมันเฟ้อสูงที่สุดเนาะพี่น้องคือเพิ่นวิเคราะห์มาเว้าถูกเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกข้อเลย เนาะ คือเราที่กู้มาหลายแล้วเนาะคือฮอดเวลาการชำระหนี้ก็ต้องผิดนัดการชำระหนี้ก็คือเฮ็ดให้ บัดนี้ให้เรตติ้งหรือว่าเครดิต ของลาวนั้นถูกลดลงไปหลายเนาะเป็น อิหยังคือเพิ่นเว้าเนาะแบบ ซี ซี อ่า ซี เอ ซี บ่หรืออิหยังเนาะเพิ่นเว้าเนาะคือ ความน่าเชื่อถือในการให้ยืมให้กู้น่ะมันลดน้อยลงเนาะและคนที่ให้กู้ให้ยืมมันก็บ่มีความน่าเชื่อถือใน อ่าเฮาแหละเฮาจะไปกู้เขาเขาบ่เชื่อเฮาแหละเพราะว่าเฮาบ่มีท่าแรงที่จะไป อ่าแนวใดก็ อ่าส่งทุนคืนเนาะหรือว่าต้นทุนให้กับเขาได้ใช้หนี้เขาได้นะถือว่ามันบ่ท่วงบ่ทันนะเงิน แบบสำรองในประเทศมันก็มีบ่บ่ถึงนะพี่น้องเนาะสาเหตุนี้ถือว่าซุมื้อนี้ให้มันเป็นวิกฤตถือว่าวิกฤตถือว่าวิกฤตแรงนะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ลงไปในช่อง คอมเมนต์ของบ่าวบีได้เนาะและเพื่อนๆที่ว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และที่สำคัญคือฝากกดติดตามเนาะและเพื่อนๆอยากเบิ่งรายละเอียดกว่านี้ก็สามารถไปคลิกอ่าเบิ่งคลิปที่มาได้เนาะใต้คอมเมนต์ของบ่าวบีได้เนาะพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพบกันใหม่กับคลิปหน้าเด้อ